สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงจุราวรรณมหาธโนฤกษ์ค่ะ เป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ทางกลุ่มของเราค่ะ ก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณค่ะ เป็นเงินทุนหมุนเวียนจำนวน หนึ่งแสน บาท จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ ของอำเภอวังทอง มาช่วย support ในเรื่องของการซื้อวัตถุดิบ ที่เราใช้ก็จะเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ฝักสดค่ะ แล้วก็มะขามหวานด้วย ที่เราจะนำมาแปรรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมะขามแช่อิ่ม มะขามแช่อิ่มอบน้ำผึ้ง มะขามคลุก มะขามหวานไร้เมล็ดค่ะ แม้กระทั่งสบู่มะขามนะคะ เราก็นำมาซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมาแปรรูปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาม กะละมัง เข่ง มีดปอกผลไม้ แล้วก็แพคเกจจิ้งด้วยค่ะ ทำให้ในปีนี้ค่ะ เรามีวัตถุดิบที่เยอะขึ้นนะคะ เราแปรรูปได้เพิ่มมากขึ้น ทำให้เรามีรายได้ มากขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าเรามีช่องทางการตลาดที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการตลาดออนไลน์ แล้วก็การตลาดออฟไลน์ค่ะ ที่เราโด่งดังในจังหวัดพิษณุโลกก็จะเป็นตลาดออฟไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดเกษตรกรทุกวันศุกร์ที่หน้าอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วก็ทางกลุ่มของเราอ่ะมีการออกแสดงสินค้าออกบูธจำหน่ายทั้ง งานเริ่มต้นเลยก็จะเป็นงานปีใหม่ริมน้ำค่ะ งานกาชาดค่ะ แล้วก็เรื่อยมาจนถึงงานวัดใหญ่นะคะ แล้วก็มีการออกบูธของหน่วยงานต่างๆนะคะ ทั้งในจังหวัดพิษณุโลกเอง แล้วก็ต่างจังหวัดเองด้วยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ลูกค้ารู้จักเราก็จะเป็นช่องทางของออนไลน์นะคะ เรามีขายทั้งใน Facebook นะคะ แฟนเพจที่ชื่อว่าใบเตยมะขามสร้างชีวิตพิษณุโลกค่ะ แล้วก็มีการขายใน ไลน์ Official นะคะ Shopee ค่ะ แล้วก็ใน TikTok ด้วย ทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนค่ะ